นะครับแฟนเพจท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับส่งรูปไปดูตามมีไลน์ด้านล่างนี้พิมพ์แม่ไซก่อนนะครับวันนี้นะครับมาแนะนำเหรียญ รุ่น3กลมใหญ่นะครับปี2512นะครับองค์นี้เป็นบล็อก2นะครับหลังแตกนะครับ เป็นบล็อก2หลังแตกนะครับ ก็คือมีจาน3ตัวนะครับแล้วก็มีปรากฏจานของหลวงปู่โต๊ะนะครับในบล็อก1กับบล็อก2มีแทบทุกองค์ครับบล็อกองค์นี้จะมี1จุดนะครับเป็นหลวงปู่โต๊ะจานนะครับ1นะครับแล้วก็ ช่วงนี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับ หลังแตกคือไงครับเนี่ยหลังนี้มีรอยแตกนะครับ นะครับด้านหลังเป็นยันดวงสุกิติมานะครับ อันนี้เป็นบล็อก2นะครับบล็อก1บล็อก2เนี่ยเสี้ยนจะเยอะมากนะครับดูนะครับเดี๋ยวผมซูมไปดูเสี้ยนตรงนี้จะเยอะมากนะครับ ลักษณะรอยตัดนะครับจะเป็นลักษณะเป็นฟันเฟืองนะครับแล้วก็แต่งตะไบนะครับมาเดี๋ยวซูมให้ดูครับ ดูก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้เสี้ยนจะเยอะมากเห็นไหมครับ นี่ครับเสี้ยนจะเยอะมาก รอยจานนี่จะมีลักษณะมองไปจะเป็นรอยขูดเลยนะครับเพราะเป็นเนื้อนวะกะไหล่ทองนะครับ เนี่ยกระไหล่เดิมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับที่บอกจานหลวงปู่โต๊ะเขาเรียกปักกดจานนะครับมี3จุดนะครับอันนี้1จุดนะครับ2จุดนะครับแล้วก็3จุดนะครับบล็อก1บล็อก2แทบจะมีทุกองค์เลยนะครับอันนี้คือหลังแตกก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับมีเส้นแตกตรงนี้นะครับ รอยตัดนะครับดู จำไว้นะครับบล็อก1หรือบล็อก2รอยตัดจะเป็นฟันเฟืองนะครับและแต่งตะไบนะครับ แต่ถ้าเป็นบล็อก3จะออกปี16นะครับอันนั้นก็จะเป็นรอยตัดธรรมดาไม่มี การแต่งตะไบนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับมาทางไลน์นะครับให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ID ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า @piti31 แล้วก็กดค้นหาครับแล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ